ข่าวดีมาแล้วเช็คบัญชีของท่านด่วนเงินประกันรายได้เกษตรกร ธ.ก.ส.เริ่มโอนแล้วตามไปรับชมกันค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมาพบกับเราคนกระจายข่าวนำข่าวสารดีๆมากระจายเพื่อพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางภาครัฐทางเรายินดีนำมากระจายให้ทุกท่านได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เช็คด่วนเงินประกันรายได้เกษตรกร ธ.ก.ส.โอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรที่เก็บเกี่ยววันที่ 9 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนส่วนวันที่ 15 พฤศจิกายนงวดที่ 3 รอครม.เคาะ 1 ธันวาคมติดวินัยการเงินสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ลิงก์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ นายหัสดินสุวัฒนพงษ์เชษฐ์นะคะเลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยทำหน้าที่เป็นผู้แทนสมาคมเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวครั้งที่ 26/2563 ได้เปิดเผยว่า สรุปที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะยังไม่มีการพิจารณาในเรื่องนี้คงจะต้องเป็นสัปดาห์หน้าคือวันที่ 1 ธันวาคม 63 ทางธ.ก.ส.ก็ยืนยันว่ามีเงินได้เตรียมไว้แล้ว 4.88 หมื่นล้านบาทแต่ไม่กล้าสำรองจ่ายก่อนหน้านี้แม้ว่านบข.ได้มีการขออนุมัติแต่ไปติดพระราชบัญญัติวินัยการเงินคลังของรัฐ พ.ศ. 2561 มาตรา 28 ก็คือเรื่องวินัยการเงินกล่าวคือเงินกู้ที่มีความผูกพันจ่ายจะต้องไม่เกิน 30% ของงบประมาณของปี 2564 คือกว่า 3 ล้านล้านเงินกู้ที่ผูกพันจะต้องไม่เกินกว่า 9 แสนล้านบาทคิดเป็น 30% แต่วันนี้ทางด้านเทคนิคก็ต้องรอจังหวะว่ามีการคืนเงินกู้หรือเป็นเงินกู้ใหม่เงินประกันรายได้ข้าวจะต้องจัดขึ้นไปเป็นลำดับแรกที่จะต้องรอการจ่ายเกษตรกรอยู่แล้ว ธ.ก.ส.ก็ชี้แจงนะคะว่าเนื่องจากว่าเงินงวดที่ 1 จ่ายชดเชยไป 9,728 ล้านบาทเหลือเงินอยู่กว่า 8,540 ล้านบาทงวดที่ 2 จะต้องจ่ายกว่า 1.4 หมื่นล้านบาทเงินมีแต่กรอบวงเงินไม่ได้อย่างไรก็ดีนบข.เคยขอกรอบวงเงิน 2.3 หมื่นล้านบาทแต่โดนครม.หั่นลงเหลืองบประมาณเบื้องต้น 18,096.06 ล้านบาท เพราะสาเหตุนี้มีพืชตัวอื่นที่รัฐบาลใช้ในโครงการประกันรายได้ด้วย ดังนั้นเมื่อมีงบประมาณประกันรายได้ข้าวเหลือ แล้วไม่สามารถจ่ายได้ทั้งหมดจะใช้หลักเกณฑ์อะไรมาจ่าย และหากจะเลือกโอนเงินบางชนิดพันธุ์ข้าว ตามงบประมาณที่เหลืออยู่ เกรงว่าจะเกิดข้อครหาเลือกปฏิบัติ จึงยังไม่กำหนดการโอนเงินในงวดที่2 โดยธ.ก.ส.จะรอการจัดสรรเงินเพิ่มเติมก่อน นายหัสดียังกล่าวต่ออีกว่าในที่สุดธ.ก.ส.ค้นหลักเกณฑ์เดิมเจอ ก็คือจ่ายเงินประกันรายได้เท่าที่มีเงินเหลือ ซึ่งผลการคำนวณเงินที่เหลือจะสามารถจ่ายได้สำหรับเกษตรกรที่ระบุวันเก็บเกี่ยวเอาไว้ คือวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน หลักเกณฑ์เดิมนะคะ 9 ถึง 15 พฤศจิกายน จะได้เงินกว่า 8,540 ล้านบาทไปก่อน ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งผมเข้าใจว่าธ.ก.ส.เองก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาให้แก่เกษตรกรให้ได้ดีที่สุด เพราะเวลาจะจ่ายจะต้องมีช่องว่างของวินัยการเงิน หากมีช่องว่างเมื่อไหร่ ก็สามารถใช้จ่ายและอนุมัติจ่ายได้ เพราะฉะนั้นงวดแรกจะมีประเด็นจ่ายขาดจ่ายเกิน คือคนที่จ่ายขาดก็จ่ายครบหมดแล้ว ส่วนคนที่จ่ายเกินไป ธ.ก.ส.ก็กำลังเร่งรัดขอเงินคืน ส่วนของคนที่งวดแรกที่ยังไม่ได้จ่ายเงินสำหรับเกษตรกร แจ้งข้าวเป็น2ชนิด แล้วเข้าช่อง2นะคะ คืองวดที่2จะจ่ายให้หมด ในกรณีถ้าปลูกข้าว2ชนิดจะได้เงินในงวดสุดท้าย ในกรณีถ้าปลูกข้าว3ชนิด แจ้งการเก็บเกี่ยวจะจ่ายเป็นงวดสุดท้าย เกษตรกรบางรายยังไม่ได้รับเงิน เพราะปลูกข้าว2ชนิดหรือ3ชนิด ทำให้ยังไม่ได้รับเงิน ซึ่งเกษตรกรจะต้องมาได้ในงวดที่2 เพราะฉะนั้นคนที่ตกค้างของงวดแรกก็น่าจะได้งวดนี้บางส่วน ยกเว้นคนที่แจ้งปลูกข้าวในงวดที่3 ซึ่งในงวดที่3จะต้องรอครม.อนุมัติในวันที่1 ธันวาคม 63 อย่างไรก็ดีเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ชาวนาสามารถตรวจสอบสถานะการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว แบบอัปเดตได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ที่ลิงก์ที่ท่านเห็นอยู่นี้ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้ หากมีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ทางเราคนกระจายข่าวจะรีบนำมากระจายในโอกาสหน้า หากท่านเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ